You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
สิ่งหนึ่งที่เราต้องกังวลณตอนนี้ นะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องกังวลณตอนนี้คือโอเคถ้าเป็นในเชิงของตัว Digital Wallet เนี่ยผมว่าทุกคนพอทราบแล้วนะครับว่ามันก็อาจจะต้องรอคอยสักเอ่อเป็นปัจจัยระยะสั้นนะครับในช่วงประมาณ สองถึงสาม เดือนข้างหน้าแต่ปัจจัยระยะกลางระยะหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างที่จะเป็นห่วงนะครับนั่นก็คือ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าสมมุติว่าตัวเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกามันดันดีอยู่ แล้วเงินเฟ้อกดไม่ลงและภาคการจ้างงานยังดีสมมุตินะ มันจะส่งผลให้ ดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยมันยืนอยู่ในระดับสูงตามชาร์ตสีขาวนี้ นะครับดอกเบี้ยในฝั่งของตัว bond yield ของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย นะครับสมมุตินะครับว่า อันนี้คือ bond yield นะครับ bond yield อเมริกาอยู่ สี่จุดสาม bond yield ไทยอยู่ สองจุดห้า นะครับสมมุตินะ นะครับอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูนะเดี๋ยวคุณลองตามไปดูช้าๆนะครับ คือเราเปรียบเทียบได้หลายมุมมองนะครับแต่ว่าจะเปรียบเทียบให้เห็นทุกคนภาพว่าเอ่อจริงๆมันใช้มันใช้หลายแบบนะบางคนใช้ Fed rate กับ บี โอ ที rate บางคนใช้ bond yield ชน bond bond yield บางคนใช้ real yield ชน real yield นะแต่ว่าผมเหลือเวลาสี่นาทีแล้วเหลือไม่มากนะครับก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าถ้าสมมติว่ามันมองแบบกลับลำแบบที่ทุกคนมองเลยว่าดอกเบี้ยอเมริกาจะลงแรงๆแต่ปรากฏไม่ลงแล้วเผลอๆถ้าสมมติมันลงแค่ สามถึงสี่ ครั้งอะถ้ามันลง สามถึงสี่ ครั้งอะดอกเบี้ยอเมริกาจากเฟดจาก ห้าจุดห้า มันก็ลงมาเหลือ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้า ถูกไหมครับอ่าแล้วถ้า bond yield เป็นอย่างเงี้ย bond yield มันก็จะยืนเหนือ สี่เปอร์เซ็นต์ ถูกไหมอ่าสีขาวนะยืนยืนประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าถ้าสมมติว่า Fed rate กดลงเพียงแค่ สามถึงสี่ ครั้งนะแต่ถ้าสมมติบ้านเราอ่ะ สองเดือนหน้า Digital Wallet ไม่ผ่านอีกอ่ะ ไม่ผ่านอีกอ่ะถ้าไม่ผ่านปุ๊บเฮ้ยแล้วเงินเฟ้อหายแล้วเกิดเงินฝืดแล้ว force ให้ จี ดี พี ลงไปอีกอ่ะ แล้วแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยลงไปอีกอ่ะตามแบงก์โบกใหญ่ที่เขามองไว้ว่า หนึ่งร้อย basis point อ่ะ ดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยมันลงไปทีนึงจาก สองจุดสองห้า เนี่ยลงไปเหลือหนึ่งกว่าเลยนะ ลงไปเหลือสมมติ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อะเพราะฉะนั้น bond yield กดลงไปอีก น้ำเงินกดลงไปอีกขาวอยู่ในระดับสูง สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับคุณเห็นไหมเวลาช่องว่างของขาวกับน้ำเงินมาสูงขนาดนี้ เส้นสีส้มอ่ะบาทอ่อนเลยนะ เห็นไหมครับว่าเวลาช่องว่างมันเยอะๆอ่ะ เวลา bond yield อเมริกาทิ้ง bond yield ไทยเยอะไม่ว่าจะเป็น yield ชน yield หรือว่า บี โอ ที rate ชน Fed rate หรือว่าจะเป็น real yield ชน real yield อ่ะ ทิ้งกันเยอะๆอ่ะบาทอ่อนเส้นสีส้มพุ่งขึ้นเลยนะ นะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เรา call ก็คือธีมเดียวที่วันจันทร์เรา call ไป ก็คือถ้าเราดูบาทอ่อนแต่ตอนนี้บาทอ่อนเนี่ยผมยังไม่เอาอิเล็กทรอนิกส์ผมรอก่อนเพราะผมกังวลเศรษฐกิจยุโรป ผมเลยเอาส่งออกอาหารอย่างตัว ที ยู มาเป็น Stock Pick ในวันนี้ นะครับว่าถ้าเป็นไปตามที่คาดการไว้บาทน่าจะอ่อนต่อนะครับแล้ววันนี้ทะลุแล้ว สามสิบหกจุดหนึ่ง นะครับผมก็เลยมองว่าอย่างที่พี่โจบอกราคาทูน่าเริ่มเอื้อ Red Lobster เริ่มไม่ได้กด ซื้อหุ้นคืนปลายสัปดาห์นี้เอ้ยอ่าปลายเดือนนี้ นะครับแล้วก็ Fundamental เริ่มฟื้นตัวแล้วก็เป็นหุ้น value valuation ถูกอีก ผมก็เลยแนะนำว่าจากธีม core และโมเมนตัมที่ผมมองไว้เอื้อต่อ ที ยู ณตอนนี้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กล่าวโดยสรุปสิ่งที่เราต้องกังวลเลยคือส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ย ต้องกังวลเลยอ่ะผมใช้คำนี้นะนะครับว่าถ้าอเมริกามันกดไม่ลงแล้วบ้านเราถูก force ให้ลงจริงๆอ่ะโอ้โหไม่อยากนึกภาพนะครับก็เบื้องต้นประมาณนี้ก่อนแล้วกัน